รูปที่เรียกว่าฆานายตนะนั้นเป็นไฉน ฆานะใดเป็นปสาทรูป อาศัยมหาภูตรูปสี่ นับเนื่องในอัตภาพเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้ กลิ่นอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้ กระทบแล้ว หรือกระทบอยู่ หรือจักกระทบ หรือพึงกระทบ ที่ฆานะใดอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้ นี้เรียกว่า ฆานะบ้าง ฆานายตนะบ้าง ฆานธาตุบ้าง ฆานินทรีย์บ้าง โลกบ้าง ทวารบ้าง สมุทรบ้าง ปัณฑระบ้าง เขตบ้าง วัตถุบ้าง ฝั่งนี้บ้าง บ้านว่างบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่า ฆานายตนะ รูปที่เรียกว่าฆานายตนะนั้นเป็นไฉน ฆานะใดเป็นปสาทรูป อาศัยมหาภูตรูปสี่ นับเนื่องในอัตภาพเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้ ฆานะใดอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่กระทบได้ กระทบแล้ว หรือกระทบอยู่ หรือจักกระทบ หรือพึงกระทบ ที่กลิ่นอันเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ นี้เรียกว่า ฆานะบ้าง ฆานายตนะบ้าง ฆานธาตุบ้าง ฆานินทรีย์บ้าง โลกบ้าง ทวารบ้าง สมุทรบ้าง ปัณฑระบ้าง เขตบ้าง วัตถุบ้าง ฝั่งนี้บ้าง บ้านว่างบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่า ฆานายตนะ รูปที่เรียกว่าฆานายตนะนั้นเป็นไฉน ฆานะใดเป็นปสาทรูป อาศัยมหาภูตรูปสี่ นับเนื่องในอัตภาพเป็นสิ่งที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ เพราะอาศัยฆานะใด ฆานะสัมผัส ปรารภกลิ่นเกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่ หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้น ละถึง เพราะอาศัยฆานะใด เวทนาอันเกิดแต่ฆานะสัมผัส ละถึง สัญญา ละถึง เจตนา ละถึง ฆานะวิญญาณปรารภกลิ่นเกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่ หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้น ละถึง เพราะอาศัยฆานะใด ฆานะสัมผัสมีกลิ่นเป็นอารมณ์เกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่ หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้น ละถึง เพราะอาศัยฆานะใด เวทนาอันเกิดแต่ฆานะสัมผัส ละถึงสัญญา ละถึงเจตนา ละถึงฆานะวิญญาณมีกลิ่นเป็นอารมณ์เกิดขึ้นแล้ว หรือเกิดขึ้นอยู่ หรือจะเกิดขึ้น หรือพึงเกิดขึ้น นี้เรียกว่า ฆานะบ้าง ฆานายตนะบ้าง ฆานธาตุบ้าง ฆานินทรีย์บ้าง โลกบ้าง ทวารบ้าง สมุทรบ้าง ปัณฑระบ้าง เขตบ้าง วัตถุบ้าง ฝั่งนี้บ้าง บ้านว่างบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่า ฆานายตนะ